ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับอ๊อฟสุรพลหมอลำไอดอลและน้องแตงโมจากโรงเรียนสังขาจากเวทีชิงช้าสวรรค์บุ้ย แชมป์ชนแชมป์แชมป์จาก2เวทีพี่น้องครับผมโชว์วัฒนธรรมได้ล้ำเลิศมากๆเลยผ่านผลงานเพลงฮักสาวอีสานใต้เพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมผลงานเพลงนี้นะฮะบุ้ยไปถ่ายทำที่สถานที่จริงเห็นความอลังการและม่นต์ขลังพี่น้องครับผมสวยงามและเพราะแค่ใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระพี่น้องครับผมต้องอัปเดตเลยนะฮะสำหรับ2แชมป์นี่นะฮะแชมป์ชนแชมป์ อ๊อฟสุรพลแชมป์จากรายการหมอลำไอดอลและน้องแตงโมจากโรงเรียนสังขะ แชมป์จากชิงช้าสวรรค์พี่น้องครับผมพี่น้องครับทั้งสองคนนี่นะฮะมาเจอกันในผลงานเพลงฮักสาวอีสานใต้วสันตัวพี่น้องครับผมสำหรับผลงานเพลงนี้นะฮะโอ้ยโชว์ความเป็นแบบอีสานใต้ทางเขมรขแม่ได้อย่างดีได้อย่างงดงามพี่น้องครับหนุ่มเจราซิวอลถึงให้ผู้เจ้าได้ฟังแบบละเอียดเลยพี่น้องครับผมและกันหลายผู้หลายคนนะฮะได้เห็นผลงานเพลงนี้แล้วเราก็ชื่นชอบครับว่าปาดทำถึงและจึงมากโชว์วัฒนธรรมของทางเขมรหรือว่าอุ้ยไม่ได้โชว์วัฒนธรรมของทางอีสานใต้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษได้อย่างดีได้อย่างลึกซึ้งพี่น้องครับผมนุ่มจิระแอบพูดผิดเด้แต่ว่าบ่ตัดเด้ขอคือสิปล่อยคลิปออกไปเลยนะฮะตามนั้นพี่น้องครับผมแต่ว่าบัดที่นี่หลายผู้หลายคนนะพี่น้องครับกะเอ๊ะทำไมเสื้อผ้าหน้าผมสวยจังเลยสถานที่ดูขลังดูจริงมากๆแม่แหละพี่น้องครับผมเพิ่นทายอยู่บอกสถานที่จริงนะฮะเอาจังสี่ดีกว่าเดี๋ยวนุ่มเจียราซิบอลซูฟังไปทีละประเด็นประเด็นกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ร่วมถึงแสดงความเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันนะฝากติดตามช่องจิละเล่นด้วยนะจ๊ะเอาจังสี่พี่น้องครับผมเริ่มต้นจาก เสียงร้องก่อน ป๊อดอ๊อฟสุรพลโอเคพี่น้องครับผมการันตีด้วยความเป็นแชมป์หมอลำไอดอลและน้องแตงโมกับการันตีด้วยความเป็นแชมป์จากรายการชิงช้าสวรรค์และโชว์พี่น้องครับผมที่นี่นะฮะอ๊อฟสุรพลออกมาบอกก่อนดีกว่าพี่น้องครับผมนี่ออกมาชื่นชมเลยนะฮะออกมาชื่นชมคักชื่นชมแน่ชื่นชมน้องแตงโมว่าเสียงดีเสียงเพราะบอกว่าจังสี่ ใครฟังเพลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างทุกคน ถูกใจกันบ้างไหมนี่คือน้องแตงโมเด็กอายุเพียง15ปีความสามารถในการร้องเพลงพลังเสียงคือดีมากๆแต่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปอีกหน่อยรับรองว่างานนี้คุยกันยาวๆครับ การันตีด้วย พี่ออฟจากหมอลำไอดอลชื่นชมน้องแตงโมขนาดนี้ดังนั้นพี่น้องครับผมเสียงร้องของทั้งสองคนหนุ่มเจระขอประบอกถึงพอยังพี่น้องครับดีครับป๊า ด ข่อยอ่อนซ่อนอันสำหรับข่อยสะออนแล้วข่อยเป็นคนมาคนที่เสียงเพราะเสียงมนต์อยู่แล้วนะพี่น้องเนาะบัดที่นี่พี่น้องครับผมเรื่องเล่าของสถานที่และเสื้อผ้าหน้าผมมุเจ้าเห็นชุดบ่ให้ข่อยว่าลึกๆข่อยว่าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอย่างนั้นเขาจะสิว่าข่อยว่าข่อยข้อมูลผิดเพี้ยนข้อมูลผิดพลาดนะฮะแต่ว่าเป็นแบบนี้พี่น้องครับมันเป็นจังซี่นะฮะเอาสถานที่กันแล้วกันที่มันสามารถระบุได้ชัดเจนนะฮะสำหรับผลงานเพลง ฮักสาวอีสานใต้พี่น้องครับผมเรียกได้ว่าเป็นกระแสท่วมท้นอีหลีนะฮะติดเทรนใน YouTube พร้อมติดเทรนในแอปดังติดเทรนในแบบว่าหลายสื่อคลื่นวิทยุกับติดพี่น้องครับผมติดชาตินะฮะ ทั้งสองคนนี่นะครับผมมาร้องผลงานเพลงฮักสาวอีสานใต้นี่ภายใต้ปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นักแต่งเพลงนักแต่งหมอลำมือทองมีกระแสมีคนอยากได้เพลงเราไปลองหลายคนพี่น้องครับตอนนี้อาจารย์บิ๊กนะฮะเรียกได้ว่าใส่ความเป็นลูกทุ่งอีสานมีจังหวะดนตรีแบบกันตึม แม่บทของเพลงพื้นบ้านอีสานใต้โดยมีการใส่ภาษาเขมรในการขับร้องใส่ความอินดี้ในดนตรีเพื่อให้มีความทันสมัยและเข้าถึงคนฟังได้แบบง่ายๆที่สำคัญพี่น้องครับผมเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ใน MV เพลงนี้บัดที่นี่โอ้ยก็คือการไปถ่ายทำที่สถานที่จริงนะฮะซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหลักๆในจังหวัดสุรินทร์ได้แก่ปราสาท ศรีขอรภูมิ ถ้าเกิดนุ่มจิระอ่านผิดดาได้เลยเด้อหรือว่าปราสาทศรีขอนละภูมิหรือว่าศรีขอนภูมินี่เหรอพี่น้องครับผมหรือปราสาทระเง่งนะฮะถ้าเกิดใครอ่านสื่อผิดดาได้เลยเพราะว่าอย่างพี่น้องครับภาษาไทยไม่ค่อยชัดเจนนะฮะแต่ว่าเป็นแลนด์มาร์คของทางจังหวัดสุรินทร์นะครับหมู่บ้านสร้าง บ้าน ตากลางหรือว่าตากกลาง <laughs> ผมมีอย่างข่อยว่าตัดพี่น้องครับผมข่อยบอกตามนี้เลยนะครับรวมถึงอนุสาวรีย์พญาศรีสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางนะฮะรวมถึงเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์อีกมากมายหลายพื้นที่เลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาลองเข้าไปเมืองความงามพี่น้องครับผมส่วนซื้อสถานที่ที่ข่อยบอกมาข่อยว่าพิษว่าถือกระดาข่อยเลยบ่ซีเรียสนะฮะเพราะว่าอย่างเป็นนักข่าวกะโหลกกะลา5 บาท 10 บาทเขาจะบอกเป็นผู้ประกาศข่าว5 บาท 10 บาท <laughs> แต่ว่าอยากอวยผลงานเพลงนี้อยากชื่นชมผลงานเพลงนี้พี่น้องครับผม อันนี้ข้อมูลจริงจังได้นี่ อยากชื่นชมเพราะว่าอย่างเห็นการทำงานของทีมงานเห็นการทำงานของทีมเบื้องหลังโดยเฉพาะทีมของNew Gen Entertainment หรือว่าเฮี้ยนหน่อยพี่น้องครับผมเพิ่นสร้างสรรค์เพิ่นปลุกปั่นผลงานเพลงนี้ดีคักดีแน่พี่น้องครับเอาบัดที่นี่อัปเดตแน่ ขอไปเมืองก่อนว่า อัปเดตปัจจุบันนี้นะฮะ ฮักสาวอีสานใต้ เป็นจังไหนแน่แล้วนี่เข้าไปเมืองกันนะใส่ละใส่ละ นี่ อัปเดตล่าสุดนะฮะตอนนี้เลยพี่น้องครับผมไป ยอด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 โอ้โห เครื่องล้านแล้วพี่น้องครับผม ไปดูได้ไปดูได้คนหาเลยพี่น้องครับผมฮักสาวอีสานใต้นะฮะและล่าสุดไปที่นี่พี่น้องครับผมมีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะฮะของอ๊อฟสุรพลแล้วก็น้องแตงโมจากโรงเรียนสังขะนะฮะก็บอกว่ามีการแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับน้องแตงโม บอกว่าเซอร์ไพรส์อีกกับบทเพลงคู่ที่เวทีงานคอนเสิร์ตฉลองชิงช้าสวรรค์ 2024 กับพี่อ๊อฟสุรพลแชมป์หมอลำไอดอลกับการร้องแบบสดๆของน้อง อายมากๆเลยค่ะแม่นั่งลุ้นอยู่หน้าเวทีสุดท้ายน้องก็เอาอยู่ทุกบทเพลงเลยจ้าภูมิใจในตัวสุดๆเลยว่าสันตัวพี่น้องครับผมเอาล่องไปเมืองเนาะผลงานเพลงเพราะๆผลงานเพลงมวลๆใส่ชุดสีเขียวแบบ โอ้สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะบ่เปิดเสียงดีกว่าดนตรีลิขสิทธิ์นะครับพี่น้องครับผมเอาล่องเข้าไปเมืองเข้าไปชื่นชมกันทั้งสองคนเลยพี่น้องครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะหนุ่มจิระบอกข่าวนี่นะฮะของมุ่นใดผิดเพี้ยนผิดพลาดไปกะกราบขออภัยทั้งหมดทั้งมวลที่บอกมากกับเพื่อความสุขในการบอกพี่น้องครับผมละกา อ่านข่าวนี่ผมมีอย่างหลายพี่น้องครับผมอยากให้สนับสนุนอยากเชียร์เป็นอีกหนึ่งสองทางนะฮะว่าผลงานเพลงฮักบ่าวอีสานฮักสาวอีสานใต้นี่ดีแค่ใดม่วนแค่ใดฝากติดตามเนี่ยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผลงานเพลงของอ๊อฟสุรพลแล้วกันน้องแตงโมนะจ๊ะไปแล้วดีกว่าพี่น้องครับผมกับรายการจักรวาลลูกทุ่งก็บักหลานนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟังสวัสดีครับ